สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจ ช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ติดตามกันอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าจะเป็นคลิปใดคลิปเก่าคลิปใหม่ พี่น้องค้นเลยค่ะ ค้นเบิ่งในช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ มื้อที่บ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ได้ตามพ่อโจ บ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถ่ายคลิปเนาะ เฮาก็จะมานั่งเว้านั่งจาแบบนี้ ถือว่าเอาโน่นนั่นนี่มาคุยสู่กันฟัง มาคุยกันจั่งซี้นะคะ เบิ่งหั้นคลิปสาวน้ำยืนเฮ็ดลงไปก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่บอกได้เลยว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือซุปตาร์ติดดินเนาะพี่น้องเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย อยู่หน้าเซเว่น นั่งกินหน้าเซเว่น เฮ็ดกิจกรรมอีหยังก็คือเป็นโตของเจ้าของ ง่ายๆ สบายๆ บ่ได้เขินอาย บ่ได้ถือโตถือตนว่ามื้อนี้ข้อยดังแล้วเด้อ ข้อยดังระดับซุปตาร์แล้ว บ่ได้วางโตวางตนว่าเป็นคนดัง เป็นคนง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เรียบง่าย ติดดินอีหลีพี่น้อง พอหลังจากนั้นสาวน้ำยืนก็เบิ่งคลิปต่อค่ะ เพราะว่าก็เป็นคือพี่น้องนั่นล่ะ พอเจ้าของมีเวลาก็ไปเบิ่งคลิปโน่นนั่นนี่ ก็ตามไปที่ช่องพ่อเอกคือเก่านี่ล่ะ อาจจะเบิ่งย้อนหลังแหน่เท่านั้นเอง เพราะว่าด้วยภารกิจของเฮาอาจจะบ่ได้ตามแบบว่าลงปั๊บเบิ่งปุ๊บน่ะนะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็มีเวลาก็มาย้อนเบิ่งหลัง เบิ่งทีหลัง คือกันก็บอกพี่น้องนั่นล่ะว่า ถ้ามีเวลาพี่น้องก็มาย้อนเบิ่งคลิปซอยสาวน้ำยืนแหน่เด้อ เบิ่งย้อนหลังก็ได้จั่งซี้นะคะ สาวน้ำยืนก็ไปย้อนเบิ่งคลิปพ่อเอก บัดตานี้ หลังจากเห็นที่ว่าอีหล่าลำอยู่หน้าเซเว่นเนาะ อีหล่านั่งกินข้าวอยู่หน้าเซเว่นแม่นบ่ หลังจากนั้นก็จะมีคลิปต่อจากหั้นว่าไปเลาะตลาดไท ซุปตาร์ตลาดแตกพี่น้อง <laughs> ไปฮอดไปถึงก็ต้องถ่ายรูปแม่นบ่คะ ก็คือเป็นความแบบ อีหล่าก็ไปเลาะตลาดคือเฮาๆ นี่ล่ะพี่น้องคะ ก็คือไปหม่องใด ถ้ามีตรงตลาด ถ้ามีเป็นตาแวะ เป็นตาลงไปจับจ่ายซื้อของ มีความจำเป็นว่าจะต้องซื้อแนวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้ อีหล่าก็ลงไปนำเด้พี่น้อง คือจริงๆ แล้วบ่ลงก็ได้แม่นบ่พี่น้อง ให้คนอื่นลงไปก็ได้ แต่ด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งไงพี่น้อง ด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งเป็นคนง่ายๆ ติดดินเรียบง่าย อีหล่าก็ลงไปนำ ไปเลือกนำ ไปสิเอาโน่นเอานี่แม่นบ่ ในโซนเนื้อสัตว์ ก็สิไปหาเนื้องัวมาก้อยนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเคยถามอีหล่าอุ๋งอิ๋งตอนไปเล่นบ้านนะ ไปเล่นบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่า แนวกินที่อีหล่ามักแฮงนี่คืออีหยัง กะก้อย <laughs> ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ หอยแครง ไปจั่งซี้แม่นบ่คะพี่น้อง นั่นก็ไปโซนเนื้อสัตว์ ไปโซนอาหารสัตว์ ไปโซนเนื้อสัตว์แม่นละเนาะ ก็เป็นเนื้องัวจั่งซี้ แล้วก็ไปโซนอาหารทะเล ไปเห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปพ่อเอกสนั่นเลย อันซื้อหอยแครงให้อีหล่านำแหน่จัก 10 กิโล เอาหอยแครงนำแหน่ลูก <laughs> พากันไปพิมพ์สนั่นเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าฮู้ว่าอีหล่ามักกินหอยแครงแม่นบ่ พี่น้องก็ไปซอยกันพิมพ์ เอาหอยแครงนำแหน่ เอาหอยแครงให้ลูกนำแหน่ อีหยังจั่งซี้แม่นบ่ พี่น้องก็ไปซอยกันพิมพ์อยู่ใต้คลิปพ่อเอก ก็ตาฮักดีพี่น้อง นี่แหละพี่น้องค่ะ ก็คืออุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิดังขนาดใดก็ตาม แต่ก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งคือเก่าพี่น้อง บ่แม่นแค่นี้เด้ หลังจากออกจากตลาดเนาะ มีแฟนคลับขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปนำ หลังจากนั้นพ่อเอกแม่หน่อยก็พาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปซักผ้าพี่น้อง ไปซักผ้าอีกคลิปหนึ่งเนาะ ที่สาวน้ำยืนก็เบิ่ง พี่น้องก็จะเบิ่งคือกันนั่นล่ะ ไปซักผ้าพี่น้อง โชคดีนะ ซุมื้อนี้ซักผ้าคือมีร้านแม่นบ่ มีร้านรับให้เฮาไปซักง่ายๆ อบผ้าง่ายๆเลย คือแค่หอบผ้าไปยัดใส่ตู้ว่าซั่นเนาะ <laughs> ยัดใส่ตู้ ใส่น้ำยาซัก ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม กดบอกเขา ให้เขาทำงานไป เฮาก็เฮ็ดกิจกรรมเฮาไป เล่นเฟซ เล่นไลน์เฮาไป หรือเฮามีกิจกรรมหยังก็ทำไป ฮอดเวลาก็ไปเอาผ้าออก เอาออกแล้วก็เอาขึ้นอบแค่นั้น ก็กดตามเวลา ว่าแต่มีเงินไปหยอดเขา คือว่า <laughs> หาเงินไปหยอดเขา เขาก็จะทำตามเฮา หลังจากนั้นอบแล้ว แล้วเฮาก็แค่พับ พับแล้วเอามาใช้งานได้เลย ก็มีคนไปถามพ่อเอกอยู่ ว่าสิถามพ่อเอกอยู่ ว่าไปงานซุมื้อซุมื้อแบบนี้ แล้วซักผ้าตากผ้าจั่งใด เพิ่นว่า พ่อเอกก็ตาฮักขนาด พ่อเอกไปตอบเพิ่น พ่อเอกไปตอบว่า กะซักแล้วก็อบให้แห้ง แล้วก็พับเลยครับ ว่าซั่น พับแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย คือบ่มีการไปตากนะพี่น้อง ลดขั้นตอนของการตาก เหมาะสำหรับแบบว่าเฮาจำเป็นเดินทางหรือว่าในช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ซักผ้าตากผ้ายากๆ ก็ไปที่ร้านเลย จั่งซี้แม่นบ่ มีร้านซักและอบแห้งไปเลย จั่งซี้นะคะ ก็สะดวกอยู่ค่ะ ลางเทื่อสาวน้ำยืนก็ไปใช้บริการเด้พี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่มันต้องตาก อยู่บ้านเฮาก็เป็นเครื่องซักผ้าแบบบ้านเฮาก็ต้องตากนะคะพี่น้อง บ่ทันได้มีแบบเครื่องอบน่ะนะ กะลางเทื่อถ้าจะซักผ้าห่มซักหยังจั่งซี้ก็อยากซักให้แล้วเร็ว ก็ไปใช้บริการเพิ่นเนาะ แต่จำเป็นต้องมีเงินไปหยอดตู้เพิ่นน่ะนะ <laughs> ก็สะดวกสบาย แล้วเวลาสาวน้ำยืนตามเนี่ย ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามพ่อโจ ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเบิ่งเพิ่นทำการแสดง ไปถ่ายคลิปนี่เนาะ กะให้มือกล้องไปซักแบบนั้นคือกันพี่น้อง เอ้ย ว่าซั่นเนาะ ขนาดเจ้าเนี่ยยังให้มือกล้องไปซักว่าซั่น แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งซักเองพี่น้อง แม่หน่อยก็สอนให้ลูกเฮ็ดเอง สุดยอดคือกัน แม่หน่อยก็ได้ บอกลูกเฮ็ดเอง ให้ลูกเฮ็ดเอง ก็ต้องจั่งซั้นพี่น้อง แต่ว่าส่วนสาวน้ำยืนนี่เนาะ อันมือกล้องลาวเสียค่าดองมาซักผ้าให้นั่นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เพิ่นไปซักนะคะ <laughs> ลาวไปไสล่ะนี่ ว่าซั่น ลาวไปนอนพี่น้อง ลาวบ่ค่อยสำบายนะคะ ลาวก็ขึ้นไปนอนค่ะ เบิ่งหั้นนี่เนาะ กินยาแล้วคือสิแม่นง่วง ก็เลยไปนอนนะคะ <laughs> เอาพี่น้องนี่ล่ะ เฮาก็เลยเห็นชีวิตประจำวันอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เห็นความเรียบง่ายของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คลิปเบิ่งหั้นเว้าไปแล้วก็เว้าอีกเถาะพี่น้อง ตามติดชีวิตอีหล่าอุ๋งอิ๋งในแต่ละมื้อนี่เนาะ เห็นพ่อเอกถ่ายโน่นนั่นนี่มาให้เบิ่ง ก็คือด้วยความเป็นคนเรียบง่ายอีหลี แล้วก็ง่ายๆ พี่น้อง ซักผ้าเอง ดูแลเจ้าของเองนะคะ ไปตลาดก็ไปนำหมู่จั่งซี้เนาะ ก็ไป จริงๆ บ่ไปก็ได้แม่นบ่พี่น้อง แต่ก็อยากไป เพราะว่าเป็นอุ๋งอิ๋งไงพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งซี้ไง เป็นง่ายๆ เป็นแบบสำบายๆ เป็นคนบ้านๆ พี่น้อง บ้านๆ ที่ธรรมดาแต่ว่าพิเศษไง ว่าซั่น <laughs> เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ เว้าเรื่องลูกสาวนี่เว้าไปแฮ่งเว้าแฮ่งม่วนเด้พี่น้อง แฮ่งเว้าแฮ่งม่วน แฮ่งเว้าแบบแฮ่งมีความสุข เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง อยากคุยอยู่เบิดมื้อจั่งซี้เนาะ เอาละพี่น้องคะ นี่คลิปนี้ก็จะเว้าให้ฟังนี่ล่ะว่า พอดีเห็นคลิปพ่อเอกน่ะเนาะ ที่ว่าพาอีหล่าไปตลาด พาอีหล่าไปซักผ้าซักแพร กะก่อนจะไปนอนว่าซั่นเนาะ กะทำหน้าที่ ทำภารกิจส่วนตัวเจ้าของให้เรียบร้อย พี่น้องเห็นแล้วกะอยากเอามาเว้ามาคุยกับพี่น้อง ว่าพี่น้องเห็นแล้วมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ฮักอยู่แล้ว แฮ่งฮักหลายกว่าเก่าอีกแล้วพี่น้อง แม่นบ่คะ <laughs> แม่นบ่ว่าซั่น เอาพิมพ์มาเบิ่งใต้คลิปนี้ พี่น้องว่าจั่งใดแหน่ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ